คุณรู้หรือไม่ว่าจากสถิติในช่วง เจ็ด วันอันตรายในเทศกาลสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางรวม สองพันสองร้อยสาม ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ สองพันสองร้อยแปด คน และมีผู้ที่ไม่ได้กลับบ้านจากอุบัติเหตุสูงถึง สองร้อยหกสิบสี่ คน ดังนั้นเพื่อให้การเดินทางของคุณเป็นไปอย่างปลอดภัย จึงควรเตรียมสองสิ่งนี้ให้พร้อม หนึ่ง เตรียมรถ เช็คหม้อน้ำและระบบของเหลว เช็คระบบช่วงล่าง เช็คระบบเบรก เช็คสภาพยางและลมยาง สอง เตรียมคน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ศึกษาเส้นทางการเดินทางหรือเส้นทางลัด คาดเข็มขัดนิรภัย รักษากฎจราจรทุกครั้งที่เดินทางเพื่อลดอุบัติเหตุ ไม่ขับรถเมื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หากง่วงให้ขับรถเข้าบริเวณจุดพักระหว่างทาง ดื่มเครื่องดื่มเพิ่มความสดชื่น เพื่อความปลอดภัยของคุณและทุกคนบนท้องถนน ด้วยความห่วงใยจากกองบังคับการตำรวจทางหลวง